ต้องขอความกรุณาแม่ๆทุกคนนะคะขอคนละสองแชร์ให้เจ๊นุกหน่อยได้ไหมคะ ขอคนละสองแชร์ให้เจ๊นุกหน่อยได้ไหมคะแม่ๆได้ไหม เถิดเทิงแม่จ๋า วันนี้นะคะเจ๊นุกนะคะสวัสดี หกพันห้าร้อย คนนะ เจ๊นุกนะคะถ้าจะสั่งสั่งได้ที่ไหนคุณแม่ขาทักแชทข้อความเพจนี้ ทักแชทข้อความเพจนี้บอกสนใจสบู่ แล้วเดี๋ยวแอดมินจะส่งมันจะมีลิงก์ให้เข้าก็คือแม่เข้าได้เลยทักแชทข้อความเพจนี้นะบัญชีเจ๊นุกชื่อณัฐนันท์อ่วมแก้ว ถ้าโอนบัญชีอื่นคือของปลอมนะคะบอกก่อนของปลอมมิจฉาชีพมันเยอะมากตอนนี้นะคะ โอเคมานะคะสวัสดี หกพันเจ็ดร้อย คนนะคะเจ๊นุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะใครหาซื้อได้รีบซื้อเลยลอตเตอรี่ตอนนี้ก็คือแบบถ้าเลขดังมากก็หาซื้อยากหน่อยนะคะก็เจ๊นุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ โอเคมา <coughs> นะคะวันนี้นะคะเจ๊นุกใจดีอารมณ์ดีนะคะมาเปิดกลุ่มฟรีกลุ่มแนวทางฟรี ไม่เก็บตังค์ ทุกคน ไม่ต้องเสียตังค์สำหรับทุกคนพิมพ์คำว่าสายด่วนรวยมาค่ะ สายด่วนรวยค่ะพิมพ์คำว่าสายด่วนรวยมา สายด่วนรวยสายด่วนรวยสายด่วนรวยนะคะ สายด่วนรวยสายด่วนรวยสายด่วนรวยค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแม่ ไปตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ อ่ะสวัสดี เก้าพัน คนค่ะ เก้าพัน คนสวัสดีค่ะอันนี้เจ๊นุกปล่อยไปนานแล้วนะ หลายคนถ้าใครเห็นแล้วก็คือ เห็นแล้วนะเจ๊นุกปล่อยไปนานแล้วนะคะ ปล่อยเป็นใบแรกเลยเม็ดเดียวเลขชอบเจ๊นุกนะคะหาซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่แบบแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ โอเค อ่ะใครชอบนะคะ อ่ะโอเคนะสามหกนะคะเจ๊นุกได้ปล่อยไปนานแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นใบน้ำเงินค่ะใบน้ำเงินนะคะใบน้ำเงินก็มีสามหางนะคะ ใครว่าเจ๊นุกเลขเยอะนะคะไม่ต้องตามนะแต่ละใบก็เลขน้อยมากนะคะอ่ะใบน้ำเงินใบนี้ก็จะมีสามแปด หกแปด หกสอง สามตัวคือหกสามแปดค่ะ หกสามแปดค่ะ นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสามตัวคือหกสามแปด สองตัวคือสามแปด หกแปด หกสองชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะงวดนี้เจ๊นุกชอบหกรูดหกได้เลยนะ โอเค มานะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเลขความฝันนะคะแม่อ่ะ ชอบไหมถ้าแม่ชอบแม่ตามนะถ้าแม่เอ้ยแม่แม่ไม่ชอบแม่ไม่ต้องตามเลขหนูนะแค่นั้นจบค่ะเอาเอาเลขที่ตัวเองชอบนะแม่นะ เอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะห้า สี่ สาม เลขแตนค่ะน้องแตนสวัสดีค่ะ อ่ะแล้วนี้คือสายด่วนค่ะแม่สายด่วนวงในเจนุกนะคะ ชอบไหมชอบตามนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะเดี๋ยวให้จอดนานๆเลยค่ะใครจะแคปสายด่วนรีบแคปตอนนี้ค่ะวันนี้ขอให้สายด่วนเข้าปังๆแปดหนึ่งห้าชอบมากสามศูนย์หกชอบมาก เจ็ดหนึ่งหกชอบแต่ศูนย์สามแปดน่าจะหาซื้อยากแล้วนะคะ รวยๆนะแม่นะ รวยๆนะ รวยๆนะคะแม่แม่ขารวยๆนะคะรวยๆกันทั่วหน้าเลยนะ รวย